วัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับโหมดใหม่นะครับ Dodo Tower Defense นะฮะ ผมยังไม่เคยเล่นโหมดนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ chapter แรกเนี่ยเหมือนจะเป็น Newbie Guide นะฮะ ก็คือสอนเล่นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ มันบอกว่าให้เสกทหารออกมา 1 คนนะฮะ วางตรงไหนดีอะเอาเป็นว่าผมเลือก Troll Warlord มาก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งพอเวลาเราซื้อมาแล้วไปอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็วางตรงไหนดีอะตรงที่มันคุ้มๆนะฮะเอาตรงนี้แล้วกันครับ เฮ้ยเพลงน่ารักจังอะ จะติดลิขสิทธิ์อีกไหมเนี่ย เอาเป็นอะไรเนี่ย เมดูซ่าแล้วกันนะครับ เมดูซ่า เรามีเงิน 4,000 ใบไม้ก็คือเขาเรียกว่า wood นะ อันนี้ เอาวางฝั่งนี้แล้วกันฮะ ฝั่งนี้ดูเหมือนจะคุ้มเหมือนกัน โอเค upgrade dorm to level 2 อันไหนอะ dorm คืออันไหนครับ อ๋อ นี้เหรอ next level food บวก3อ่ะเอามาครับ อัพมา clear treasure challenge one time อ๋อ อยู่ตรงนี้ฮะ treasure challenge อยู่ด้านขวาบนนี่นะครับ อัปเกรดแคมป์เป็น level 2 เดี๋ยวนะผมหาแคมป์ไม่เจอทุกคน อัปเกรดแคมป์ตรงไหนอะเอาเป็นว่าผมอัพ dorm มาเป็นเลเวล3แล้ว แล้วก็ Advanced Recruitment มาเลยแล้วกันนะอุ้ย Omni Knight ครับ เป็น tier A นะอันนี้ เอามาเลยฮะ วางตรงไหนดี Omni Knight วางตรงนี้แล้วกันฮะ ตรงกลางเลย อัพ lumberyard เอ้าสรุปมันให้อัพอันนี้นะฮะ มันไม่ใช่อัพแคมป์นะ <laughs> เขาให้อัพ lumberyard นะครับ ให้ประชากรถึง 10อ่ะโอเค เขาบอกว่าให้วางฮีโร่ไปเรื่อยจนประชากรถึง 10 นะฮะ แล้วก็เสกมาเลยDragon Knight อุ้ย Dragon Knight เท่อะเอา Dragon Knight มาแล้วกันเนาะ แล้วก็วางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันครับ ใกล้ๆกันเนาะ Clear Our to level 7 มี quest อะไรให้เสกผมก็เสกนะ ตอนนี้ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะ โหมดนี้มันคล้ายๆนี่นะ Hold the Door Tower Defense นะฮะ อันนี้ทำอะไรได้เนี่ย Growth Scepter บวก100 Magic Ability Haste Mana Regen อ๋อ โอเคฮะ เราใส่ให้ตัวอะไรได้บ้าง ผมใส่ให้ Dragon Knight แล้วกันนะ โอเค อันนี้คืออะไร Open the Outworld อ๋อ Outworld คือมาจากฝั่งนี้เหรอ อ๋อ ต้องกดตรงนี้นะฮะ Open the Outworld โอเค โอเค ไอตรงนี้มันเหมือนเป็นแค่ challenge เฉยๆนะครับ ด้านขวาเนี่ย เราสุ่มขึ้นมาอีกได้ไหม Draw Ranger เอา Crystal Maiden มาแล้วกันนะ โอเค เอามาวางตรงนี้เลย อ๋อ มีดาวบอกบนนี้อยู่ฮะ ถ้างั้นเราต้องรีบซื้อแล้ว โอเค Omni Knight มา เอาลีน่ามาแล้วกันครับ ผมชอบลีน่านะ โอเคครับ เราจะเอาเป็น tier นี่นะ tier A ให้หมดนะครับ อุ้ย มี tier S มาด้วยครับ Wraith King ฮะ นี่เป็นสายแล้วเนี่ย physical กับ summon นะ เอามาเลยครับอย่างนี้ แล้วก็เอา Troll Warlord ออกครับ dismantle แล้วก็ ฮะ อันนี้คือจบแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ <laughs> เอ้า choose skill อันนี้คืออะไรเนี่ย งง S Hero Cash Chain แล้วกันนะ อ้าว มีตัวอะไรมาด้วยเนี่ย อ้าว หายไปแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ผมงงไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมขาย Maiden ไปก่อนแล้วกันนะ Dismantle Maiden ครับ แล้วก็เอา เอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้แล้วกันครับ นี่ Wraith King ฮะ โอเคเฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เขา teleport เรามาด้วยนะ Rider of the Lost Ark Use hook toy to hook everything อะให้กด Q hook อ๋อ มันให้ hook ของนะฮะ โอเค ยิ่ง hook ได้เยอะก็น่าจะได้เยอะนะฮะ โอเค hook hook มา hook มา อ๋อ ต้อง hook ผ่าน hoodwink ด้วย มันจะได้ไกลขึ้นนะฮะ อันนี้ โอเค เนี่ย โอ้โห อันนี้ไกลมากครับ โอเค Hook โอเค ได้ประมาณนี้ฮะ ได้ item มาเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ นี่คืออะไรเนี่ย Limit Break Scroll Use on Target Hero บวก3 level อ๋อ กดปุ๊บ ก็ให้เลือกตัวละครนะฮะ เราก็เลือก อุ้ย Wraith King ขึ้นมาเป็น4ดาวเลยครับ แล้วก็นี่คืออะไรนะ Hero Max Level อ่ะ อัพมาครับ Mage Slayer ใส่ให้ตัวไหนดีอ่ะใส่ให้ลีน่าแล้วกันนะ ตัวหนึ่งใส่ได้กี่ช่องอ่ะ ตัวละครหนึ่งอ่ะ อ๋อ ใส่ได้3ช่องนะฮะ เดี๋ยวเราอัพ dorm เรานะครับ เราจะได้มีประชากรมากขึ้นนะ โอเคครับ เป็น18แล้ว แล้วก็อุ้ยสามารถเสกทองได้เลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมอัพอีกขั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เป็น21นะครับ โอเค แล้วเราก็เสกมาครับ อะไรเนี่ย ซูดครับ Thunder God โอ้ my god โอเค เอามาเลยฮะ แล้วก็วางไว้ฝั่งเดียวกับอันนี้แล้วกันเนาะ จะได้เท่ๆครับ เราก็เสกมาเรื่อยๆเลย ถ้างั้นอะ Lion ตังค์ไม่พอ มันใช้เงินด้วยนี่นานี้ โอเค 6,500 ครับ เรายังมีไม่พอนะ อุ้ยฝนตก <laughs> ฝนที่บ้านผมตกครับตอนนี้ โอ้โห เดี๋ยวเราปิด Outworld ก่อนได้ไหม หรือว่าไม่ต้องปิดดีเนี่ย เราลองเอา challenge อันนี้มาก่อนแล้วกันนะฮะ เนี่ย โอ้โห นี่คือของเต็มเลยปะโอ้โห นี่คือเงินเต็มเลยนี่หว่าทุกคน ถ้างั้นเราไม่ควรปิดเลยฮะอันนี้ <laughs> เราไม่ควรปิดเลยครับ นี่คืออะไรเนี่ย supply key อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เต็มไปหมด โอ้โห ของเต็มไปหมดครับอันนี้ อ๋อ นี่คือของที่ได้จาก Outworld เนี่ยเลยครับทุกคน โอ้ ดูดิ อะไรไม่รู้นะฮะ แล้วมันรวมกันได้ไหมโอ้โห ของเยอะขนาดนี้ผมจะใช้ยังไงหมดอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเอา Lion มาก่อนแล้วกันนะ โอเคฮะ Lion มาแล้วก็เอา Dragon Knight ออกแล้วกัน อันนี้คืออะไรเนี่ย one for one recruit price permanently บวก 40% น่าจะแบบว่าราคาแพงขึ้นแต่ว่าดีขึ้นอะไรอย่างงี้ปะไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวผมเอา Dragon Knight ออกก่อน เอ้ย เดี๋ยว เอาคาถาฟ้าออกมาด้วย โอเค แล้วก็ขาย Dragon Knight ออกนะ โอเค แล้วก็เอา Lion วางครับ โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราเปิด Outworld ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นครับว่ามันมี combination ด้านซ้ายด้วยนะทุกคน <laughs> มี combination ด้านซ้ายด้วย โอ้โห แล้วผมก็เล่นไม่ได้ดูเลยนะ ผมไปลบตัวมั่วๆมาเนี่ย โอเค เดี๋ยว ถ้างั้นเราน่าจะต้องเสกใหม่ครับ เดี๋ยวเราเอาของใส่ให้ Wraith King ก่อนนะ นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ของเต็มไปหมดนะทุกคน เราก็น่าจะต้องถึงเวลาต้องสุ่มแล้วฮะ Rich Thunder God อุ้ย อันนี้อัปเกรดครับ โอเค Team Collector เรากดสุ่มได้ไหมอันเนี้ย กดสุ่มใหม่ได้ไหม โอ้ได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 ้ สุ่มอีกครับ อุ้ย Wraith King อัปเกรดมาเลย สวย อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นภาษาจีนนะฮะ เหมือนจะเป็น perk ของ Wraith King หรือเปล่า เวลาเราอัพเยอะนะฮะ โบนัส pure damage per hit Wraith Army ผมเอาเป็น pure damage hit damage แล้วกันนะ อันนี้เข้าใจง่ายสุดนะฮะ เอามาเลย ก็คือตีธรรมดาแรงขึ้น skill แรงขึ้นโดยธรรมชาตินะฮะ Challenge Cooldown Reduction มี relic ช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ โอ้ระบบค่อนข้างเยอะนะอันนี้ อันที่ซ้ำและอันที่ซ้ำผมทำไงได้อะ ขายได้ไหม เอาขายได้นะครับเสกออกมา Underlord Underlord มีในนี้ไหมผมว่าไม่จำเป็นหรอกผมว่านะ <laughs> เอาตัวทองมาให้หมดก็น่าจะชนะนะครับ โอเค Underlord อยู่นี่ฮะ เจอละ โอเคแล้วก็มาวางนี่เลย combo อะไรบ้างก็ไม่รู้ฮะ ตอนนี้ combo มั่วๆไปหมดแล้ว <laughs> โอเคฮะ อ๋อ เราขาดอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวลีน่านี่นะ โอเคฮะ จะได้เป็นอะไรเนี่ย Stick Together นะ เราต้องหาลีน่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น Arcana นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย Underlord เอ้า อัพดิ ใช่ไหม โอเคฮะ อ๋อ เมื่อกี้ราคามันแพงขึ้น 40% แต่เราได้มา 2 ใบนะฮะ โอเค เข้าใจละ โอ้โห อาหารเราหมดแล้วฮะทุกคน <laughs> ไม้เราหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมขาย item พวกนี้ไปให้หมดก่อนแล้วกันนะ Disassemble โอเคฮะ ของที่มันเป็นแบบ tier เขียวๆ tier ขาวๆเนี่ยขายให้หมดครับ เรียบร้อย อ้าว มีบอสใหม่ครับ Demon God of War ครับ อ๋อ แล้วคือ Underlord มีประตูด้วยครับทุกคนทำให้บอสย้อนกลับไปนะ โอ้โห เฮ้ย Underlord เก่งนะเนี่ยทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย Chase Hunt Skill Chase Hunt Coming User Deal Damage as many as possible you ทำโซนทำอะไรได้อะ เอ้า โอ้โห คือมีเวลาให้ผมด้วย อันนี้กดปุ๊บ อ๋อ เป็น skill ฮะ เหมือนเป็น skill ระหว่างทางนะเราลองกดใส่ได้ไหม อ๋อ ก็ slow ครับ โอเคประมาณนี้ โอเคครับ เรียบร้อย บอสตายแล้ว อ่ะ โอเค มา hook เหมือนเดิมครับ ราว4ราว7แล้วนะ pick it up pick it up อันนี้คือให้เราวิ่งเหรอ ให้เราวิ่งเก็บเหรอครับ น่าจะใช่นะ ให้เราวิ่งเก็บครับโอเค โอเค วิ่งเก็บ วิ่งเก็บ อ๋อ เป็นเงินนะ โอ้โห เม็ดละ50 บาทเองนะ โอ้โห วิ่งคุ้มเหนื่อยไหมเนี่ยอันนี้โอ้ย ตรงนี้กองเยอะครับ กองใหญ่ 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 เก็บ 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 โอ้ย มันเริ่มเยอะแล้วครับ มันเริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว โอเค เก็บ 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 เก็บให้เยอะที่สุดฮะ โอเค อุ้ยอุ้ยโดน slow ไม่เอา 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 โอเคครับ ได้เท่านี้ โอเคฮะ ได้ประมาณนี้ แล้วเราก็กลับมาที่เดิมมา โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย Brain Overload ไม่รู้ครับ สีทองอะเอาสีทองมาแล้วกันครับ ขี้เกียจอ่านแล้ว <laughs> สีทองยังไงก็ดีครับ ผมคิดว่านะ โอเคครับ เราไปหาลีน่าครับ อุ้ย เราได้ free recruit มาด้วยฮะทุกคน ไม่มีตัวที่เราอยากได้ครับ ซูมอีก ซูมอีกอ่ะ ซูม เมื่อไหร่จะมา อุ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย S 3ตัวครับทุกคน <laughs> Triple S ฮะอันนี้ ราคาเท่าไหร่ 15,000 ครับ ซื้อมาเลยฮะ โอ้ my god Hero Age เอาอะไรไม่รู้ฮะ แล้วก็เราก็ขายนี้ไปครับโอมิไนฮะ ออกถึงเวลาออกของนายแล้วเพื่อน โอเคฮะ เราก็วางตรงนี้เลยครับ อ้าว วางไม่ได้ มันขยับได้ไหมเนี่ย ขยับหน่อยได้ไหม teleport ขยับมาหน่อยฮะ แล้วเราก็วางตรงนี้ครับ ตรงกลางเลย ตรงกลางเลย โอเค โอ้ เป็นในนี่นะฮะ Grimstroke ครับ เราก็อัพอีกฮะ อัปเกรด ทำอะไรได้เนี่ย Grimstroke อ๋อ เหมือน stun นะฮะ แล้วก็ลดเกาะกันเวทอะไรประมาณนี้นะครับ damage เท่าไหร่เนี่ย damage น่าจะแรงอยู่นะ เป็น tier นี่นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้พลัง damage แค่500นะครับ คนนี้2,000 <laughs> oh my god เนี่ยดูดิทุกคนความต่างของพลังนะฮะ โอเค เราก็สุ่มต่อได้ไหม สุ่มต่อครับ อุ้ยนี่ไงมาแล้วครับ Fairy Soul of Slayer ฮะ โอเค เราวางได้ไหม มันใช้พื้นที่เท่าไหร่อ่ะ ใช้ประชากรเท่าไหร่ วางได้พอดีครับ โอเค เราก็วางไปเลยฮะ เราได้ combo นี้แล้ว combo นี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย Stick Together นะฮะ อ๋อ เหมือนจะเพิ่มความแรงเวทอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนะ Too many monster เอ้า แย่แล้วครับ มีงี้ด้วยเหรอ คือ monster เยอะเกินครับ เราต้องรีบเคลียร์นะทางนี้ โอ้โห มีระบบนี้ด้วยครับ อุ้ยแต่เราเคลียร์ไวมากฮะ อันนี้คืออะไรอีกแล้วเนี่ย ให้เลือกอีกแล้วนะฮะ ก็เลือกมั่วๆไว้แล้วกันครับ อะไรอะ Relic Store drag the relic out of slot and delete อันเนี้ยทำไม drag ไม่เห็นได้เลยอะ ออกไม่เห็นได้นะฮะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ลากทิ้งเลย โอเค ลากทิ้งเลยครับ โอเค เราก็ลากทิ้งไป เราจะใส่ relic สีม่วงเท่านั้นนะ อะไรที่ไม่ใช่สีม่วงเราขายทิ้งให้หมดนะฮะ Master Builder อันนี้คือทำอะไรเนี่ย มันมีลูกศรด้วยนะฮะอันนี้ อ่ะ เราก็มาลองดูสิ คืออะไรอ่ะอันนี้ Defense Tower อ๋อ อันนี้คือเหมือนอัปเกรด Tower นะฮะ แล้วเราก็อันนี้คืออะไร boost ได้มากขึ้น เหมือนเป็นอัปเกรดโดยรวมนะครับอันนี้ โอเค เราก็ใส่ไปฮะ Lose count Pure hit เราเอา lose count มาแล้วกันนะครับ ใส่ให้หมดเลย มันจะได้แพ้ได้มากขึ้นนะ เขาเรียกว่าอะไรนะจำนวน creep เนี่ยเห็นไหมตอนแรกมันแค่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 49 แล้วนะครับ โอเค เราออกมา เอามันออกยังไงเนี่ย ปิดไป โอเค เรียบร้อยฮะ อ๋อ นี่ไง เรามีป้อมมาช่วยยิงตรงนี้นะฮะ <laughs> น่ารักดีอันนี้โอเคแล้วก็มีบอสตัวใหม่มาแล้วครับ เป็น God of Death ซึ่งบอกเลยว่าเจอ Underlord นี่คือโหดมากๆนะครับ Underlord นี่ผมคิดว่า ถ้าเกิดเจอตาไหนเนี่ยควรจะมีทุกตานะครับ Underlord เนี่ยดูดิ เพราะว่ามันเสกประตูมาเนี่ยเห็นไหม แล้วมันกลับไปเริ่มใหม่นะครับทุกคน โหดมากเลยนะ Underlord เนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะ เรามีนี่ครับค้อน stun มาครับทุกคน อันนี้เป็นสีทองเลยนะ pure damage ต่อฮิตนะครับ โอเค เราใส่ให้Wraith King เลยแล้วกันนะอุ้ยถ้างั้นใส่ให้นี่ก็ได้ครับ เอ้า ของไม่พออีกฮะ อ่ะ ออกมา ใส่ให้ Wraith King ดีกว่าครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเวทมากกว่าเนาะ ตัวเวทนะ Mage Slayer ไม่รู้จะใส่อะไรครับ ใส่มั่วๆไปแล้วกัน <laughs> โอเคโอ้โหตอนนี้เรามีตังค์เพียบฮะทุกคนเราเอาเนี่ย recruit มาอีกครับ ไม่เจอตัวเดียวนะอุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยลูน่าครับทุกคน โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยวนะ คือเราเอาลูน่ามากับโอ้โหเราต้องเลือกอะทุกคน ผมว่าเราเอาลูน่ามาดีกว่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวขาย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 เดี๋ยวเอาของออกก่อน โอเคเอาของออกมาแล้วก็ dismantle ไปนะไม่อยากลองดูลูน่านะครับ โอเค โอ้โอเคฮะ เราได้ลูน่ามาด้วย วางไปฮะ เราก็ใส่ของไป เอาของขึ้นมาจาก Wraith King ด้วยฮะ <laughs> ยึดยึดยึดก็ผ่านนี่ อ๋อ คือถ้าเกิดมันแพ้เนี่ยมันก็จะปิดเองนะฮะ โอเค เข้าใจแล้ว มาครับ เราก็มาสุ่มต่อครับ roll ต่อนะ หา โอเค Underlord Awaken แล้วMagic Max อ๋อ นี่ลดไอ้นี่ถาวรเลยนะครับ ทุกคนลดเกราะถาวรเลยนะ ถ้าเกิดเหมือนแบบเข้าประตูอะไรอย่างงี้ไปนะโหแล้วตังค์เราเยอะเกินอ่ะ เราไปทำอะไรดีอ่ะ อันนี้คือ อ๋อ เราซื้อไม้ได้ปะ อุ้ยเราใช้ตังค์ซื้อไม้ได้ครับทุกคน เอ้า นี่ก็มันดิ เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมันราคามันแพงขึ้นเรื่อยๆฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ สุ่มใหม่ครับ สุ่ม เฮ้ยทำไมตัวอัปเกรดไม่มาเลยเพื่อน อัปเกรด อัปเกรดมาหน่อย โอเค Wraith King ครับ อัปเกรดมา อุ้ยเขาบอกว่า Final Boss is coming อ่ะทุกคน อีก 20 วินะ โอเคฮะคืออันนี้ราวที่8ถึง5นะครับ คือผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับทุกคน มันมีราวเยอะมากๆเลยนะ นี่ครับ Final Boss มาแล้วฮะ เป็นตัวอะไรเนี่ย เป็น Primal Beast นะครับ <laughs> น่ารักจังอะ Primal Beast นะครับ เราก็จัดการไปเฮ้ย Underlord เสกประตูหน่อยเพื่อน Underlord โอเคครับ มีคน stun ไหมนะ เลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือด1 ล้านนะครับ <laughs> เลือดเป็นล้านแล้วอ่ะเนี่ย เหมือนจะไหวอยู่นะครับ ใกล้ตายแล้ว นิดนึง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  สวยเรียบร้อย อันนี้คือ Final Boss จบแล้ว แล้วคือยังไงอะ Gate of Abyss คืออะไรอะครับ อันนี้ Enter the Abyssal Gate and Start Abyss Challenge อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น Endless หรือเปล่าฮะเราลองเข้าไปที่ประตู Abyssal กันนะฮะ จะเกิดอะไรขึ้น โอเคครับกำลังเปิดในอีกสองหนึ่งปึ๊บ ฮะ มันเป็น quest เพิ่มเงี้ยเหรอสองตัวสามตัวอะไรเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นในนี่แน่เลยแบบว่าไม่จำกัดนะฮะ คือเกิดมาเรื่อยๆอ่ะ อย่างเนี้ยผมมาถึง layer 2แล้วเนี่ย เหลือ10วิอะไรประมาณนี้ อ่ะ พอจบปุ๊บ นี่เราก็มาเปิดเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ Abyssal อ๋อ คือให้เราสะสมเลเวลไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมอ่ะ เราก็เปิดไปเรื่อยๆฮะ ดูว่าเราจะได้กล่อง Abyssal ถึงเลเวลเท่าไหร่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะครับเฮ้ยให้ค่าทันไหมเนี่ยอันเนี้ย5วิ4วิ3 2 1โอ้อันนี้ไม่ทันครับ เรามาถึงเลเวลเท่าไหร่เลยเนี่ย เรามาถึงเลเวล5นะฮะนี้ อ๋อ โอเคฮะ chapter 1โอเคครับ เรามาจบที่ Endless Level 5นะฮะ แล้วกล่องคือมันหายไปแล้วเหรอ คือเราต้องเล่นให้ชนะใช่ไหมโอเคครับสำหรับ gameplay ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูของกันหน่อยดีกว่าฮะว่าระบบเมนูของเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ มาดูที่โปรไฟล์ครับ มีของเอ้ยมีภาษาไทยด้วยเหรอเนี่ยใหม่นะ อันนี้โอ้โหมีภาษาไทยครับ แต่ว่าข้างในเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะ <laughs> โอเค เราก็ใส่ไปฮะถุงมือโอเคทำอะไรได้บ้างเนี่ย เหมือนเพิ่ม INT เพิ่ม stat อะไรประมาณนี้นะโอเคฮะเราก็ใส่ไปเนาะนี่บวกอะไรบ้างเนี่ย AGI โอเค อ้าวมีถุงมือไหนดีกว่ากันเนี่ยอ๋อที่ใส่อยู่ดีกว่านะฮะอันนี้โอเคมี facet ด้วยนะ ทำอะไรได้เนี่ยใส่ไปใส่ไปฮะมี talent โอ้ talent มีเยอะมากครับทุกคนดูดิเห็นปะหน้า talent เป็นรูปโล่ TI ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวนะมีกี่เพจเนี่ย oh my god โอเคฮะเราเอาอันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะ food +1ครับAG INT Attack +30 Strength ผมว่าผมอัพเป็นสายเวทแล้วกันนะ INT +5% นะโอเคเอาหมดแล้ว หมดแล้วฮะ Talent Point โอเค Ancient คืออะไร Ancient ไม่มีอะไรฮะอันนี้เรายังไม่มีของนะ โอเคเราไปดู Archive ครับอ๋ออันนี้เหมือนเป็น Battle Pass นะ Archive ครับ ซีซั่น2รับมารับได้ไหมเนี่ย One Click Claim โอเค เนี่ย One Click Claim อันนี้คืออะไรเนี่ย Universal Proficiency อ๋อน่าจะไว้อัปเกรดฮีโร่อะไรประมาณนี้นะฮะ Basic Enhancement โอเค Decoration โอ้ระบบ โอ้อะไรไม่รู้นะฮะเต็มไปหมดเลยอันนี้ Achievement Artifact การ์ดครับการ์ดอันนี้คือให้สุ่มเหรอที่เราได้มาเมื่อกี้ ลองสุ่มเลยนะอ๋อน่าจะเอาไว้อัปเกรดแน่เลยฮะนี้อุ้ยเราได้ SR มาหนึ่งด้วยครับทุกคน Wraith King นะโอ้ที่เราเล่นไปเมื่อกี้เลยนะเยี่ยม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 หมดแล้วเหรอการ์ดทองอันนี้คืออะไรเนี่ย Buy card Wraith King อันนี้ Wraith King ที่เราได้มาอัปเกรดไม่ได้ไหม อ๋อเราต้องมีอันนี้ด้วยนะฮะ โอเคเราต้องมีสปาอะไรเนี่ยเป็น currency นะก็คือน่าจะต้องเล่นไปเรื่อยแหละเราถึงจะอัพได้นะครับ เราลองเลื่อนมาสิอ๋อตรงนี้คือที่อัพได้ก็จะเป็นเขียวๆอย่างนี้นะฮะ โอ้เรายังไม่อัพอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไว้อัพ Wraith King แล้วกันนะครับโอเคครับมาดูที่ mail mail ไม่มีอะไรเลย Daily อันนี้รับของประจำวันเอ้ยนี่ไงเราได้สปามาแล้ว200โอเคฮะมีอะไรอีกนี่คืออะไร Night Party กดไปครับได้ของนะ Hand in Hand อันนี้เป็นโค้ดแล้วฮะอ๋อนี่เหมือนเป็นโค้ดเชิญเพื่อนนะทุกคนไม่ใช่โค้ดไอ้นี่ใช่ไหม ไม่ใช่โค้ดที่ว่าใครชวนมานะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมาเล่นอันนี้เนี่ยแล้วอยากได้ของนะครับก็ใส่โค้ดนี้ไปได้เลยนะครับ World Boss โอเคฮะมันเป็น Daily Mission นะเราก็รับไปฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยการ์ด drop pack อุ้ยเราได้การ์ดมาเพียบเลยฮะ อ้าวการ์ดมาเพียบโอ้โหการ์ดอะไรบ้างเนี่ย เต็มไปหมดครับทุก <laughs> What เดี๋ยวนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคฮะ รับมาให้หมด โอ้โห การ์ดอะไรบ้างไม่รู้นะเนี่ยทุกคน แจกเยอะมากครับวันนี้ <laughs> แจกเยอะมากครับยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เอาหมดแล้วฮะ หมดแล้ว โอเค โอ้โห เนี่ยมาดูร้านค้าหน่อยนะอันนี้ เปิด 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 โอ้อันนี้ก็เป็นอีกสกุลเงินนะ โอ้โห สกุลเยอะมากครับ อ่ะ Daily Reward นะ รับมาครับ ได้สปามด้วยนะนี้ confirm ไปครับ Monthly Pack Reward นะ อ๋อ นี่รับไม่ได้ฮะ นี่รับไม่ได้ มันบอกว่า Monthly Pass Require นะ โอเค Permanent Card Require โอเค เรารับได้แค่อันเดียวนะ <laughs> เราจะมีขึ้นฟรีมาทำไมเนี่ย โอเคครับ เรามาดูที่คลังของเรานะ เรามีการ์ดแพ็คเพียบเลยนะ โอ้โห ดูดิทุกคน โอ้โห การ์ดเพียบครับ เรามี600ใบ <laughs> โอเคฮะ แล้วก็ Slark card pack อีก โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะฮะอันนี้ งั้นเดี๋ยวผมเอาไว้สุ่มคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับการเปิดแพ็คนะครับ มีเยอะมากๆเลยนะ <laughs> โอเคฮะ แล้วก็การ์ดอันนี้ด้วย แล้วก็หน้าสุดท้ายครับมี wish ด้วยนะ โอ้โห เนี่ยฮะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมา คลิปหน้าให้หมดเลยแล้วกันนะ มาสุ่มของอะไรอย่างนี้นะ โอเคฮะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันเนี่ย มันมีโค้ดให้ใส่ตรงนี้นะครับ หน้านี้มันมีอยู่นะ เนี่ยเราก็ เอาโค้ดมาใส่นะฮะ โดโดเนี่ย ลองก๊อปมาให้หมดนะครับ โอเคครับ เหมือนจะมีโค้ดประมาณนี้นะ โอ้โห เนี่ย เราได้มา 76 โลนะฮะทุกคน แล้วก็อันนี้ 75 โลนะ โอ้โห เราได้มาแบบเยอะมากๆนะฮะ โอเค แล้วก็มีอาร์ไคฟ์เรามาดูการ์ดแพ็กกัน <laughs> โอ้โห 600 กว่าใบนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะฮะ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ